ก็ตอนนี้กำลังพายเรือ เขาเรืออย่างเรือคายักบ่ เรือคายักนะครับ วันนี้ก็มาต้องมากับมืออาชีพหน่อย ถ้าจะถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะไม่งั้นก็อันตรายนะครับ วันนี้ได้รับอนุญาตจากกลุ่มให้สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์งานของ กลุ่มเรือคายักนะครับ ปกติเขาจะพยายามไม่ให้ถ่ายนะครับ แต่วันนี้ผมมากับมืออาชีพนะครับ น้องผมนี่เขาว่าฝีฝีพาย ระดับดีมากนะครับ ก็เลย ถ่ายโชว์พี่น้องสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะเป็น อ่าริเวอร์บาร์นะครับ เป็นเป็นตลาดน้ำนะครับ เป็นตลาด เหมือนกับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนที่ไหนนะ ก็โอเคครับ เอ่อริเวอร์บาร์ป่ะ เออนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมุมข้างหน้าให้ดูนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆครับตามลำน้ำซองนะครับ ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอสนุกกับการพายเรือคายักนิดนึงครับ
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยอยากสวยทุกคนนะครับ แต่ดีเจก็สงสัยเหลือเกิน ทำไมผู้หญิงขี้เหร่มีสามีไว แต่ทำไมพวกสวยใสถึงไร้สามี
เอาทำไมพี่เขาไปพายคนเดียวล่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ เขาจะมาถ่ายรูปให้ โอเคป่ะลูก ถึงหน่อย ถึงหน่อย แหม <laughs> ก็ มีพี่จากต่างประเทศมาด้วยครับ
ระวังไว้ห้าหีนเด้อ
ตรงนี้มันมันแก่งนิดนึงครับแต่ว่า ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์นะก็เลย กำลังล่องแก่งนะครับผมก็วางไว้พายเพราะว่าเดี๋ยว คัดท้ายเขาจะดูแลนะฮะ ถ้าพายเดี๋ยวมันจะเสียนะครับโอเค ดูบรรยากาศข้างหน้านะครับเจ้าไก่ตักบอกว่าต้อง ถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่า เอายิ่งก็ได้ครับไม่ต้องถ่ายทอดสดครับแค่ ดูคลื่นคลื่นผิวน้ำนะครับ เนี่ยผมอยู่อ้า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 ผมอยู่กลางแก่งหินแล้วครับตอนนี้ นะครับ ผมอยู่กลางแก่งหินแล้วครับเออ ต้องเก็บโทรศัพท์ครับเดี๋ยว เสียเงินไปครับ
สอง บอกเขาลงมาเลยก็ได้
บอกได้เลยว่า สำหรับคนที่คิดจะพายเองนะครับ
สองคนนี่นะเป็นนา
ปวดแขนไม่เบานะครับหลังจากเสร็จกิจกรรมนี้เนี่ย คืนนี้ก็นอนสมครับ
ฮะ
อันนี้ขนาดผมมี ฝีพายมือดี
กลัวเขาจะนำเนี่ย
เกาะมาด้วยนะครับ พี่คำใบพี่ชายผมนี่ไม่ต้องห่วงครับคืนนี้ ปวดแขนแน่นอนนั่นว่า ปวดแขนแทบมาขึ้นเมื่อแรงเจ้า นี่ขนาดผมมีฝีพายมือดีติดมาด้วยนะครับ ก็ ใช้เวลานานนะครับในการ พายเรือคายักเนี่ย ประมาณห้ากิโลเมตรครับ ห้ากิโลเมตร ก็ กำลังจ้ำเข้าสู่เส้นชัยนะครับ ผ่าน สิ่งปลูกสร้างข้างหน้านี้ไปก็ น่าจะเหลืออีกสักประมาณเกือบกิโลเมตรฮะ ข้างหน้าก็จะเห็น หลายๆกลุ่มรวมกันมาแล้ว ใช่หมดนะครับ